สวัสดีครับ มื้อนี้มาขึ้นมันป๋าเหลาครับ เบิ่ง จะเบิ่งมันป๋าเหลาครับ จำได้ไหมครับเนี่ย มันหดน้ำครับ ฉีดฮอร์โมน คนจะรวยช่วยไม่ได้ครับเนี่ย เขาต้องรีบไปทำถนนนะ เขาเหมางานถนนไว้อย่างเยอะเลยอะ มาดู M57 ครับ หรือสิดูรถยกมันครับ เบิ่งหัวมันไหม หัวมันงามอยู่เนาะ หัวมันดกเลยครับ ดก สภาพบ่ได้แต่ว่า โอ้โห เบิ่งหัว <laughs> บัง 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 เดี๋ยวคลิปนี้พามาดู M57 นะครับ MU57 ครับ มีป๋าเหลาคนเดียวที่ขับได้ครับ คนอื่นขับบ่ได้ครับ กำลังย่องอืดเบิดแฮงแล้วบัดนี้ ผมยังขับไม่ได้เลย 57 มันอืดน่ะ อืด มันไม่มีแรง ไม่มีกำลังครับ แต่ว่าป๋าเหลาเอาได้ครับ เอามันอยู่ ผมว่ามันค่อมยังไงไม่รู้ครับ เหมือนเครื่องมันเล็กแล้วตัวมันใหญ่ มันดูค่อม ค่อมไปเลยอะ วันนี้ก็ต้องเก็บของแล้วครับ เดินทางแล้ว เดินทางไกลแล้ว เลยมาหาป๋าเหลาก่อน แกแก้ปัญหาด้วยการถ่วงเวทนะครับ ถ่วงล้อ เนี่ย แล้วก็ไล่ล้อใหญ่ครับ ดูล้อ อุ้มได้อะ ดูอะ เดี๋ยวมาดูว่าใส่เกียร์ไหนนี่ ถ้าตัวนี้เป็นเกียร์ 1 รอบ ผมว่าน่าจะพอดีอะ ล้อมันใหญ่อะ แต่ถ้า 2 ไม่น่าจะไหวครับ 2 สับเกียร์ครับ เวลาถอยสับเกียร์อีก น่าจะใส่ 2 ดูแล้วน่าจะดันเกียร์ 1 ครับ แต่ไม่น่าดันโล 4 นะ โอ้ บักเบียร์ตากแดด บักเบียร์ อุ้ย เฮ็ดบาปลูกชาย เบิ่งบักเบียร์ลงมาตากแดด เจ้าเบิ่ง ขายนะครับ คันนี้ก็ขาย เนี่ย มีคนเดียวที่ขับได้ครับ คนอื่นเอามันไม่อยู่ครับคันนี้ น่าจะเป็นเกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่ง เสียงมันไม่ตกเลยนะ เมื่อคืนก็กลับมาจากบางเลนตี 4 ครับ กลับมาถึงตี 4 ติดเครื่องตั้งแต่ 7 โมงเช้า ตั้งแต่ไปรับรถ กว่าจะเอารถขึ้นได้ กว่าจะไปส่งถึงรถก็ติด ฝนก็ตก ดูเซียนเขาเกรดนะครับ เขาดีได้ทุกอย่างนะครับ เขาเกรดถนน ปรับบดอัด ปรับนา ลอกหน้าดินได้หมด ดูความขยันของเขาครับ เขาก็แล้วแต่นะครับ ดูแต่ว่าเขาไม่ทำตรงนี้ก็ได้ครับ งานถนนเขาเหมาตั้งไม่รู้เส้นละกี่ล้านอ่ะ เขาเหมาอ่ะ เบิ่งเอาเป็นแบบอย่างนะครับ นี่คือไอดอลของผมเลยนะ แบบ ผมดูตั้งแต่ น่าผมรู้จักแกตั้งแต่ตอนผมเป็นเด็กนะ เกิดมาก็รู้จักกันเลยอ่ะ ก็ตั้งแต่แกไม่มีอะไรครับ แกยังไม่มีอะไร ดูวิธีการใช้ชีวิต การประหยัดแล้วก็การดัดแปลง ดูรถแกดิ แกโมใช้ให้มันเข้ากับมือ แกไม่สนว่ามึงจะอยู่ในประกันเรื่องไง กูไม่สน กูซื้อมาแล้วอ่ะ <laughs> กูจะดัดแปลงให้มันถูกใจกูน่ะ แล้วก็รถป๋าเหลาไม่เคย แทบไม่มีรถป้ายแดงครับ ไม่มี แกเอาแบบพอใช้ได้ มีป้ายแดงคือมีแค่รถไถครับทั้งบ้าน ที่เหลือยังไม่มีเลยครับ ตั้งแต่รู้จักแกมารถกระบะก็ซื้อมือสอง ก็แกก็ไม่สนใจ แกไม่ติดหรู นู่นแหละ ครั้งแรกในชีวิตแก อาชีพขับรถพ่วงเก่าเลยนี่ ป๋าเหลา ตะกี้ขับรถพ่วงรับจ้าง แล้วก็มามีเปงจิ๋วครับ มามีอีแตน <laughs> อีแตนสี่ล้อ แล้วเปงจิ๋วครับ หามาเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ จนกระทั่งทุกวันนี้รถนี่นับไม่ถ้วนแล้ว แล้วดูวิธีการหาเงินนะครับ บ่ติเงิน 5 บาท 10 บาท ป๋าเหลาพาผมไปรับจ้างเก็บเงาะ เจ้าเชื่อบ่นี่ ไปเก็บบักเงาะรับจ้าง ไปเก็บอยู่จันทน์นะ วันละ 300 อ่ะ 400 โคตรลำบากเลยผม ป๋าเหลาพาไป โอ้ย ผมละเหนื่อย ตื่นแต่ตี 4 นะครับ กินข้าวตี 5 เก็บเงาะนี่ เฮ็ดฮอดทุ่ม 2 ทุ่มนะ กว่าสิเลิก ฝนตกทั้งวันนะ ฝนไม่ตกเขาก็เปิดสปริงเกอร์ครับ โอ้ย ว่ามันสิสังคังแดกเบิด ทำทุกอย่างครับ นี่จักหน่อยก็หมดงานก็หน้าปลา ไปใส่มองครับ ขายปลา แล้วมันเป็นวิธีอย่างหนึ่งคือ บักเบียร์จบ ม.3 ครับ แต่บักเบียร์หาเงินได้เก่งกว่าปริญญาอีก หาเงินได้เก่งมาก มีหัว มีไอเดีย มีวิธีสรรสร้างในการหาเงินครับ เพราะฉะนั้นจนผมมุมมองว่าการเรียนทุกอย่างมันไม่ใช่คำตอบแล้ว เนี่ย ลูกเขยป๋าเหลาอ่ะ ลูกเขยหล่าแต่งใหม่นะครับ ปริญญาตรีนะครับ ปริญญาตรีนะ นั่นน่ะ ขับรถคีบอยู่นะ ปริญญาตรี นี่เขามาหาเงินอย่างนี้เขาก็ได้ครับ เดี๋ยวพ่อเฒ่าก็พาไปเฮ็ดทาง แล้วก็ปลูกมัน นาเขามีเป็น 100 ไร่อ่ะ เขาไม่ต้องไปดิ้นรนเดือนละหมื่น 15,000 เลย สบายสบายครับ แล้วมันไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ อย่างนั้นมันก็เป็นอาชีพที่ทุกคนใฝ่ฝันนะ แต่ว่าเขาทำอย่างนี้เขาพอมีพอกินแล้วไหม มันก็บ่ต้องลำบาก บ่ต้องดิ้นรน นี่มันก็เป็นวิถีแล้วก็แบบอย่างอีกแบบหนึ่งครับ มันบ่แม่นว่าทุกคนทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนะ จะต้องดันทุรังให้ลูกเรียนเป็นเจ้าเป็นนาย จะเห็นบ่เมื่อวานเนี่ย ข้อยถูกตำรวจจับเป็นไงล่ะ มันมาเอาดื้อๆเลย มาบวกเอาดื้อๆ แล้วคุณพูดอะไรได้ ยิ่งพูดยิ่งยาว ยิ่งไม่จบ ว่าได้ไปไส เถียงมันไปดีบ่ดี ได้ไปโรงพักพุ้นล่ะ มันเอาได้ทุกอย่างครับ แล้วก็นั่นแหละครับ ไอ้ที่คำว่ารับใช้ประชาชน มันมีในนิยามนะแค่นั้นแหละครับ มันบ่มีในโลกแห่งความเป็นจริงครับ เนาะ อันนี้ก็บอกสู่ฟังครับ นอกเรื่อง <laughs> พบพ้อกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของครับ พรุ่งนี้ผมต้องเดินทางแล้วครับ สวัสดีครับ